เอาสบายดีท่านผสมเนาะอ่าคลิปนี้ก็จากคลิปอีพีที่แล้วนะครก็มานำต่อพี่น้องเงอ้ยมาเบิ่งการก่อสร้างต่อนะนี่นนจังซีแหละพี่น้องเอ้ยอ้าโถสำเร็จลุล่วงไปหล้เป,ปร์เซนเตอร์พี่น้องเอ้ยทานใดที่เข้ามาส้มแล้วก็จะลืมเนาะอยากช่วยเหลือบําบัญญัในการใส่ใจค่าดุดทางในครั้งนี้ก็ติดต่อหาบําบัญญได้เดอ้อเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยสาวสาวล้านเนาะได้ยินว่าสาวล้านแต่ว่า โซเฟอร์รถเพิ่นจะข้อตื้มสั้นสา,สาวปนายนะพี่น้องเอ้ยถ้าเป็นเงินบาทก็อยู่ทึกอยู่สี่สามสามหมื่นกว่าสี่หมื่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยได้เขาวๆสวสา,าสี่หมื่นเนาะสี่หกสาวสี่แม่ละประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยประมาณสี่หมื่นเนาะถ้าเป็นเงินเหรียญก็ปร,ป,รประมาณหนึ่งพันเหรียญพี่น้องเอ้ยโวยเรือปาบบาุญนำและทีมงานเด้อเนาะถือว่าปาบบุญนำก็ได้ให้กัาเจ้าลมกับทีมงานเนาะ ทีมงานก็ตกลงว่าเฮ็ดนะเนาะเฮ็ดก่อนติดนี้พี่น้องเอ้ยซังมีกำหนดใจกันจำนวนอซองอาทิตย์พี่น้องเนาะบวกกับซองอาทิตย์พี่น้องช่วยบ่าวผู้นำเด้ถ้าว่กกาแกซองอาทิตย์ก็จบจีแมนบ่มี่อีฟซีมาช่วยก็บจีแมนจะไปขอยืมเงินธนาคารแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะติดนี้ธนาคารก็จังได้เรวได้เรวได้ก็ได้ช่วยเพื่อนล้วพี่น้องเอ้ยปยัดช่ยวยสุดที่แล้วพี่น้องเอ้ย อตอนนี้ฮอตอาไกจะฮอดห้วยแล้วพี่น้องพมันปกติเลาตะกี้ขึ้นว่ามันจะทังลงมาซื้บอบแมนพี่น้องเลยเนาะพอมันจะเอียกตำน้อยผู้พี่น้องเพราะว่าเอาลงเลยมันก็นจำซีอาแบบสั้นพูดนะพี่น้องเลยเนาะน,ะนี่ตอนนี้ก็ลงมาก,กันนี้แล้วพี่พน้องเลยจำซีแลละ โอ้ยสซเฟอร์ดลดกันลอยขนาดพี่น้องลอยขนาดเลยพี่น้องเลยหอดีแล้วเนาะตอนนี้ ก็ชีได้น้องป่านะจะบรายเราทีเดี๋ยวนี้พี่น้องเลยพอมันขึ้นมาอยู่ทึ่งทีนะพี่น้องเลยโอ้ยหนอก พ่นเพื่อนซาลีพี่น้องเอ้ยเนาะซาลีไปเซนหลับว่เห็นลับเมื่อกี้อยู่หันอยู่น่าจะไปเงินพวกเราจันท์หมดเลยในที่สุดเส้นทางก็จะมาถทงพวกเจ้าละเด้อพี่น้องสะพานสองเรื่องเอ้ยดีใจนำดีใจนำแต่กาอุกใจนำที่เป็นนี้อยู่ตอนนี้ ยัง่ม่วนนยผู่น,นึ่งซัดลงไปหันหันเดอ nơi khơi cây một sần thì thôi cây nghi li rồi coi nó ทรงไส้เนี่ต้องแมนลงไปพุ่นละเห็ดโคมาพี่น้องคิดจะบิดคิดว่าจะลงไปซื้อหันโบได้พี่น้องเอ้เนาะไปคันว่าไปพุ่นละกระโปงนี่น่าจะได้ใส่ขาใส่ใจเติมพี่น้องเอ้ยนรกยะาเนาะชุ่ชุน,กกน,นให้ขาเจ้อาอลุดพ้เนาะพี่น้องเนาะ

มันต้องได้เชิดไปเนะาะคัานิ0คมคิดว่าดักลงฮอดฮันพี่น้องโบแมนได้เชิดไปเน,นี่ยโอ้อันนี้มันมั่นเลยพี่น้องโอ้นอกอันนี้มันมั่นเลยเนี่ยบอก จะได้พอเราไปเรามาออกนี่บอกบ่ ไปแล้วไปต่อ ไม่ได้เลยหัวจอแท้ถ้าตอนนี้เป็นบอลกันดาษอีกแล้วพี่น้องเลยจะจีแกลให้กันอะไรเนาะ อยากลไล่เด้ยน้องตอนนี้นะโอ้ยเนาะกะถึงบนยุงบนยาก็เร้ว่าอ่ะถือว่าท่านผู้ชมเนาะคลิปนี้เบาบนำข้อจบกันสำนีเนาะท่านใดเบ้องแล้วอย่าลืมเนาะถ้าว่าอยากมีจิตใจศส,ะสะัทธาเลื่อมใสในการประกอบส่วนในการสร้างบุญสร้างกุศลสร้าง บุญสร้าง่านนำกันพี่น้องเลยช่วยคนทุกคนยากอยู่กลางดงพงไ่นำกันก็อย่าลืมช่วยบ่าวบุญนำเนาะึะ่งว่ามุนค่าในการสร้างนี้เงินกีบทึกอยู่สาลานกีบเงินบาททึกอยู่จำนวนสี่หมื่นกว่าเนาะสามหมื่นกว่าห้าสี่หมื่นพี่น้อง่าเงินเรียนก็อยู่ประมาณหนึ่งพันเหรียญพี่น้องเลยนะถือว่าคลิปนี้บ่าวบุนำกว่าจะคอมลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปต,ต่อไปพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวบุญนำขอคำว่ขอขอขอา สบายดีข้าพนกินน้ำกินได้ก่อนพี่น้องเย้ย